ขอให้หลวงปู่อุทัยสัญญโต มีอายุครบ 150 ปี อยู่เป็น ขวัญจิตขวัญใจของลูกหลานตลอดไปตลอดจนคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
วันนี้นะครับเป็นงาน มุทิตาจิตนะครับอายุวัฒนมงคล 88 ปี ผู้คนหลั่งไหลมา
สักหน่อยนะครับ
ขอให้หลวงปู่นะครับมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกศิษย์นี้ไป
ถ้าท่านยังไม่มานี่ก็ ขอให้เป็นตัวแทนก็ได้
100 ปีพันปีนะครับ
วันนี้นะครับครบ 88 ปีหลวงปู่อุทัยนะครับ ในงานอายุวัฒนมงคลนะครับแสดงมุทิตาจิตหลวงปู่อุทัยก็ขอบุญบารมีนะครับ ขอเป็นตัวแทนนะคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่อุทัยก็ขออวยพรให้หลวงปู่เนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับพลามัยที่แข็งแรงนะครับอายุให้ยืนยาวยืนนานนะครับเป็นร้อยๆปีนะครับผม
ครับสาธุครับครับสวัสดีครับวันนี้เราได้เดินทางกันมาที่จังหวัดลพบุรีนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมได้อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมพลังพุทธคุณนะครับตำบลชรสารเดชอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครบรอบอายุวัฒนมงคล 88 ปีของหลวงปู่อุทัยสัญญโตนะครับพระเกจิดังแห่งจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะได้มีศิษยานุศิษย์นะครับได้เดินทางมา ร่วมงานพิธีในครั้งนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับสังเกตนะครับเห็นไหมครับรถคือตอนนี้ยาวเหยียดนะครับมาจนถึงปากทางเข้าทางนี้เลยนะครับซึ่งเราจะต้องทำการเดินนะครับเข้าไปยังมณฑลพิธีครับเดี๋ยวเราไปชมภาพพิธีบรรยากาศภายในสำนักปฏิบัติธรรมพลังพุทธคุณของหลวงปู่ไทยกันได้เลยครับสำหรับหลวงปู่อุทัยสัญญโตนะครับก็ถือว่าท่านเองนะครับเป็นพระเกจิคณาจารย์นะครับที่ได้รับความเคารพศรัทธานะครับจากศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศนะครับซึ่งตอนนี้หลวงปู่เนี่ยได้เดินทางมาจำพรรษาที่สำนักปฏิบัติธรรมพลังพุทธคุณแห่งนี้นะครับแล้วก็ ถือว่าหลวงปู่มาอยู่ได้ไม่นานนะครับแต่ว่าศิษยานุศิษย์เนี่ยต่างก็ได้เดินทางนะครับมา ร่วมบุญกับหลวงปู่เนี่ยจำนวนมากมายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับเราทราบข่าวมาว่าลูกศิษย์และศรัทธาสาธุชนนะครับได้ติดต่อเข้ามาขอเป็นเจ้าภาพโรงทานนะครับในงานอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่อุทัยนะครับมากถึง100ร้านค้าเลยทีเดียวนะครับแสดงถึงพลังศรัทธาของชาวบ้านและศิษยานุศิษย์ที่มีต่อหลวงปู่อุทัยเป็นอย่างมากเลยนะครับเราเดินทางมาถึงก็มีโอกาสนะครับได้เข้าไปกราบหลวงปู่หลวงปู่ยิ้มนะครับเพราะว่าท่านจำผมได้นะครับแล้วก็หลวงปู่ท่านได้เมตตาเจิมหน้าผากและเจิมยันปลาตะเพียนนะครับให้ที่ฝ่ามือนับเป็นบุญบารมีที่หลวงปู่ท่านเมตตานะครับซึ่งใครนะครับมีโอกาสได้ไปกราบท่านผมบอกเลยนะครับว่าท่านมีความเมตตาต่อทุกๆคนนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครท่านเข้าถึงหลวงปู่ได้และนี่คือความเมตตานะครับที่ศิษยานุศิษย์ทุกคนสัมผัสได้และให้ความเคารพศรัทธาหลวงปู่นั่นเองครับ ก็วันนี้นะครับในอายุวัฒนมงคลนะครับของหลวงปู่ไทยสัญญโต อายุครบ 88 ปี วันนี้ลูกศิษย์ลูกหานะครับทางผมเพจพระเกจิดังก็ขออำนวยอวยชัยขอให้หลวงปู่นั้นอายุมั่นขวัญยืนนะครับหลวงปู่ อยู่เป็นร่มโพ คู่บุญบารมีของลูกศิษย์ลูกหาสืบตลอดไปนะครับหลวงปู่สาธุ ท่านฤาษีเนรธาตุพุทธคุณนะครับ ท่านก็ได้เดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และท่านฤาษีเนรนะครับ ท่านก็ได้เป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าท่านเองนั้นคอยช่วยเหลือและคอยอุปถากหลวงปู่มาเป็นระยะเวลาที่ช้านานมากแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก่อนที่จะมีพิธีไหว้ครูนะครับ ก็จะได้มีการถวายพระไตรจีวรแด่พระภิกษุสงฆ์และสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ พระคาถาชัยมงคล เพื่อถวายมุทิตาจิตกับหลวงปู่ครับ เป็นการถวายผ้าไตรนะครับ ให้กับพระภิกษุสงฆ์ ในงานอายุวัฒนมงคลนะครับของหลวงปู่อุทัยสัญญโตนะครับ ซึ่งก็ได้มีเจ้าภาพนะครับ ได้เดินทางมาแล้วก็เป็นประธานในการถวายไตรจีวรในครั้งนี้นะครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ครบรอบ 88 ปีบริบูรณ์ของหลวงปู่อุทัยสัญญโต ก็เจ๊ในนามของตัวแทนลูกศิษย์หลวงปู่อุทัย
ครับ
นะคะ ก็ขอให้สิ่งหนึ่งที่ขอคือขอให้หลวงปู่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของเราตลอดไปอะค่ะ
ครับ
ให้หลวงปู่ อยู่คอยเมตตาคอยโปรดพวกเราอะค่ะ เป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเราใน
อืม
ตลอดไปในอนาคตการข้างหน้านะคะ
ครับ ให้ถึง100 ปีเลยเนาะ
ใช่จริงๆหลวงปู่ประวรณาตัวว่า100 ปี
100 ปี
ใช่
อืมนะครับ
หลวงปู่บอกขออยู่100 ปีอยู่คอยช่วยเหลือลูกหลาน
ครับ แล้ววันนี้ภาพบรรยากาศงานที่เราเห็นเนี่ยคนเดินทางมากันมากมายมหาศาลเลยรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
จริงๆรู้สึกปลาบปลื้มค่ะ ตั้งแต่ปากซอยแล้ว
อืม
รถติดมาตลอดทางเลย
ใช่ครับ
<coughs> แล้วที่สำคัญเลยนะคะวันนี้โรงทานอ่ะ100 กว่าโรงทาน
โอ้โฮ
ที่มาร่วมบางโรงทานยังติดอยู่กลางทาง
ครับ
เพราะว่าเข้ามาไม่ได้
เข้ามาไม่ได้
เข้ามาไม่ได้รถด้วยพื้นที่ของเรานะคะ
<chuckles>
ที่จอดรถมันเต็ม
ครับ
ค่ะ
คือทุกคนมาเนี่ยคือมีใจ อยากที่จะมาช่วยด้วยแรงศรัทธา
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้คือเป็นความรู้สึกที่เราหาได้ค่อนข้างยากนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยงานหลวงปู่เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีแต่คนอยากมา
ใช่
นะเพราะอะไรครับพี่หนึ่งคนถึงได้ศรัทธาหลวงปู่มากขนาดนี้
หลวงปู่ได้สมญานามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตา
อืม
แล้วท่านเมตตาจริงๆ
ครับ
ทุกคนที่มาได้รับความเมตตาก็อยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนบ้านที่มันอบอุ่นนะคะคนมาครั้งหนึ่งก็ต้องมาครั้งสองครั้งสามทุกครั้งที่ผ่านลพบุรีลูกศิษย์ก็จะต้องแวะเข้ามากราบหลวงปู่เพื่อเป็นสิริมงคลก่อน
อ๋อ อืม โอ้ยขนลุกเลยฟังแล้วขนลุกเลย
จริงๆค่ะ
อาเนาะมันเป็นความปลาบปลื้มข้างในนะ
ใช่ใช่
บางทีเรามาเห็นเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าทุกคนเนี่ยมา คืออยากมา
ถูกค่ะ
ต่อให้ว่าการเดินทางจะลำบากสถานที่จอดรถจะไม่มี
ใช
ผู้ค่นจะแออัดยังไงแต่ทุกคนก็คือมาด้วยรอยยิ้ม
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
คือผมสังเกตเห็นมา 2-3 งานละนะพอเรามารู้สึกแล้วก็เอ้ย ทุกคนรู้สึกปลาบปลื้มกับสิ่งที่ตัวเองได้มาและได้ทำเราก็จะมาแบบนี้ตลอด
ใช่
รวมถึงวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะมีการจัดสร้าง เป็นที่ต้องการถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบโด่งดังมาก แต่วัตถุมงคลหลวงปู่ สร้างมากี่รุ่นก็คือเต็ม
ใช่ค่ะ
หมดทุกรายการ
เกิดพุทธคุณต่อผู้ที่เขาได้นำไปบูชาเขาก็แบบบอกปากต่อปากกันบ้าง
อืม ครับ
นะคะเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการค้าขายเพราะว่าท่านยันปลาตะเพียนเด่นทางด้านค้าขายอยู่แล้วค่ะพวกแม่ค้าแม่ขายต่างๆก็จะมาเอาของท่านไปบูชา
อ่า ครับ อืม อ๋อ
แล้วก็จะเกิด ค้าขายดีแล้วเกิดความศรัทธาก็มาทำบุญต่อ
ครับ
ลูกศิษย์มีทั้งในประเทศและต่างประเทศเลยนะคะ
ครับ
บางคนไม่สะดวกมาก็โอนเงินมาฝากลูกศิษย์ใกล้ชิดให้ถวายเพลท่านบ้างซื้อของถวายท่านบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ วันนี้นะครับครบ 88 ปีหลวงปู่อุทัยนะครับ ในงานอายุวัฒนมงคลนะครับแสดงมุทิตาจิตหลวงปู่อุทัยก็ขอบุญบารมีนะครับ ขอเป็นตัวแทนนะคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่อุทัยก็ขออวยพรให้หลวงปู่เนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับพลามัยที่แข็งแรงนะครับอายุให้ยืนยาวยืนนานนะครับเป็นร้อยๆปีนะครับผม
ครับสาธุครับแล้วก็นอกจากวันนี้เองที่เราได้มีการจัดงานนะครับ ก็ยังมีการปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับอันนี้ที่ให้ดูนะครับพี่ชนะพาไปเลยอันนี้ก็คือเหรียญ
ครับ อายุวัฒนมงคลหลวงปู่อุทัยนะครับ
ครับ
วัตถุมงคลรุ่นนี้หลวงปู่ท่านจัดสร้างเองนะครับจัดสร้างเองทั้งหมดนะครับโดยวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยได้มีเหรียญที่ระลึกนะครับอายุครบ 88 ปีได้เก็บไว้บูชาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม
ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมบุญพระป่ากันนะครับผม
ครับซึ่งเราก็เรียกได้ว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ครับ
ก็กำลังพัฒนา
ครับ
ณปัจจุบันนี้ที่เรากำลังดำเนินการอยู่มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ ที่อยู่ตอนนี้มีแค่ศาลากับกุฏิแค่2อย่างนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ก่อตั้งใหม่นะครับเพิ่งก่อตั้งได้3
ครับ
เดือนนะครับ
ครับ
วัตถุประสงค์ของปู่ที่จัดงานมุทิตาในวันนี้แล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ร่วมพระป่าในวันนี้ หลวงปู่ท่านจะปรับพื้นนะครับปรับพื้นด้านหน้าเทคอนกรีตแล้วก็ทำศาลาโดมเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาเวลามากราบไหว้มีร่มเงาได้พักครับผม
อืม ครับ
ขณะนี้นะครับหลวงปู่อุทัยนะครับท่านก็ได้เป็นประธานในการจุดธูปเทียนหน้าประรำพิธีเครื่องเส้นสังเวยเพื่อบอกกล่าวเทพยดาฟ้าดินบอกกล่าวครูบาอาจารย์นะครับซึ่งในขณะที่หลวงปู่จุดธูปเทียนนะครับก็ได้เกิดเป็นพระอาทิตย์ทรงกลดขึ้น นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดียิ่งในวันนี้นะครับ ซึ่งต่อไปก็จะเป็นพิธีการไหว้ครู และลูกศิษย์ก็ได้จัดให้มีการแสดงนาฏศิลป์มีโขนและมีการรำถวายในพิธีให้กับหลวงปู่ด้วยครับ
แยะมากมาย นะโยมนะ ดังนั้น ในโอกาสบัดนี้ ก็ถือว่าได้เลิกงามยามดีเป็นวันชัยมารสี จะได้เริ่มประกอบกิจองค์การ
นะโมพุทธายะ เปิดด้วย ยะถา พุทโม นะเปิดด้วยมหามงคลนะ บัดนี้เถิดรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย
ใจขอให้รับโชครับภัยรับทรัพย์ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่ป่วยไม่ป่วยไม่อดไม่อดไม่อยากไม่อยาก โชคดีนะครับ
เชิญธงถวายแล้วนะครับ ก็ จะแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ดังคำกล่าว ของหลวงปู่ครับ ท่านหลวงตานะครับ
สา ธุ นะโม เมสัพพะเทวานังสัพพะครือ สัพเท วา นังจะถูปะ จะทีปะ จะบูชา ยะ ขอนอบน้อมด้วยก่อเกิดความเป็นมหามงคลในพิธีการ งานไหว้ครูผู้ละพาจารย์ ไหว้เทพพรหมเทวาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ผู้ละพาจารย์
ตอนนี้เป็นพิธีไหว้ครูนะครับ ท่านก็จะเห็นได้ว่ามีประชาชนศิษยานุศิษย์ที่ได้เดินทางเข้ามานั่งอยู่ในมณฑลพิธีในขณะนี้จำนวนหลายร้อยคนเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีพิธีการสำคัญนั่นก็คือการปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับที่ได้จัดสร้างขึ้นในงานอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่นะครับ
ขณะนี้นะครับหลวงพ่อทองสุทธสีโรศิษย์เอกสืบทอดพุทธาคมสายหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ท่านก็ได้เมตตาเดินทางมาร่วมงานพิธีของหลวงปู่อุทัยในครั้งนี้ด้วยนะครับโดยหลวงพ่อทองก็จะได้มานั่งปรกอธิษฐานจิตวัตถุมงคล ที่จัดสร้างขึ้นในวาระพิเศษอายุวัฒนมงคล 88 ปีของหลวงปู่อุทัยในครั้งนี้ครับ
ครบทุกรูปนะเอามุมสวยๆชัด
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีการพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล ของหลวงปู่อุทัยนะครับลำดับต่อจากนี้ก็เป็นการแจกวัตถุมงคลของหลวงปู่อุทัยให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับก็มีชาวบ้านแล้วก็ศิษยานุศิษย์ได้เดินทางเข้ามารอรับวัตถุมงคลกันอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
สาธุสาธุ